หมวยสั่งมานะทุกคนน้ำพริกสี่กระปุกนะฮะแล้วก็ปลาช่อนนะฮะแดดเดียวทอดอีกห้านะฮะแต่เผอิญว่า นะพี่อนุวัฒน์บอกว่า มาน้ำพริกเนี่ยนะครับถ้าส่งไปอเมริกาเนี่ยนะฮะมันต้องใช้ระยะเวลาอย่างต่ำคือนะฮะเจ็ดวันนะฮะ
อยู่กับสมรชาแนล
อย่างช้าเผลอๆสองอาทิตย์เพราะฉะนั้นนะกลัวว่าน้ำพริกจะเสียนะก็เลยแนะนำทางพี่หมวยไปว่าตัดน้ำพริกออกดีกว่านะครับเหลือไว้เฉพาะ ปลานี่นะฮะปลาช่อนทอดนะฮะอันนี้คือห้าแพ็คครับผมนะนอกจากนี้ก็ยังมีนี่ครับผม นะผ้าร้านป้าคำใสอีกนะฮะ นะรู้สึกจะมีทั้งหมดอีกห้านะเอ้ยสี่สี่ตัวนะทุกคนนะฮะ นะน่าจะเป็นทั้งผ้าถุงนะฮะแล้วก็เสื้อคลุมนะครับผมนะฮะสี่ผืนนะฮะอ่ะนะครับ นะนอกจากนี้ก็ยังมีนะฮะก๋วยเตี๋ยวของร้านอนุวัฒน์อีกนะฮะรู้สึกจะสิบซองนะฮะส่งไปพร้อมๆกันสามร้านแบบนี้เลยนะส่งไปให้กับพี่หมวยที่อเมริกานะขอบคุณพี่หมวยด้วยนะครับอ่ะนะฮะ
ไม่ใช่มีแค่นั้น
เดี๋ยวออเดอร์ของเมืองไทยนะเราก็จะแพ็คของเราต่อนะทุกคนนะ
มีโกโก้ของลุงกับป้าด้วย
อ้าว เออใช่นะ
มีโกโก้ด้วย
พี่หมวยสั่งโกโก้อีกนะรู้สึกจะ
สองชุด
สองชุดสองชุดก็สิบกล่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้นะครับ รู้สึกว่า
โกโก้ด้วยนะคะ
นะมองไปทางร้านนู้นเขากำลังทำอะไร
โกโก้กำลังตั้งอยู่ค่ะ
มาลุม มาลุมมาตุ้มมาลุมมาลุมมาตุ้มมานะโอ้ยทำอะไรกันสักอย่างนี่แหละฮะอยู่ที่หน้าร้านกาแฟนะฮะ
โกโก้ตั้งอยู่ในถุง
อ่ะทุกคนนะผมแพ็คของของเราต่อนะตอนนี้พี่เสือแพ็คแล้วสามกล่องนะฮะกล่องโทษต่อไปนะครับผมนะ หมายเลขสี่นะฮะส่งให้คุณพัฒสิชาโอ้น่ารักมากเลยนะ เอฟ ซี ท่านนี้สั่งมารอบที่สองแล้วนะครับผมนะรอบแรกก็สั่งมาแล้วสามห่อนะฮะรอบนี้ก็สั่งมาอีกสามห่อนะฮะนั่นก็คือ ปลาหลดสามอ่ะจัดไปปลาหลดสามนะฮะ วันนี้นะฮะ ของก็ไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวานนะทุกคนนะครับ เพราะว่าอะไรนะบางส่วนนั้นพี่เสือส่งไปทางนะแม่นกให้แม่นกแพ็คนะครับผมนะเพราะว่าเมนูหลายอย่างนั้นไม่มีที่นี่นะครับเราก็นะส่งไปทางครัวเลยนะฮะ ครัวนาแกนครพนมนะฮะส่งไปทางนู้นเลยนะเขาก็ส่ง ของเขาทางนู้นรวดเร็วเลยนะครับผม นะเขาส่งทางนู้นเราก็ส่งทางนี้นะครับ
อันนี้ของใคร
นะเมนูที่มันไม่มีนะฮะเราก็นะฮะส่งต่อเลยนะ
อันนี้ปลาหลดอย่างเดียว
ปลาหลดอย่างเดียวสาม นะขอบคุณนะครับหลายท่านสั่งมารอบสองแล้วนะครับผมเพราะว่าปลาหลดของเราอร่อยเนาะนะหาทานยากนะฮะ นะบางท่านก็มีติมาเหมือนกันนะพี่เสือรับฟังแล้วก็บอกแม่นกแล้วนะครับ นะว่าเอ๊ะทำไมปลาหลดมันเค็มนะฮะรวมถึงเมนูปลาอื่นๆมันเค็มนะฮะ ชี้แจงให้ทราบดังนี้นะครับผมคือล็อตแรกเนี่ยนะครับ แม่นกนะฮะรับแบบแห้งมานะครับแล้วก็มาทอดนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำใส่เกลือมากน้อยขนาดไหนเค็มแค่ไหนแค่ไหนนะฮะแต่ล็อตจากนี้เป็นต้นไปนะฮะไม่มีเค็มแล้วเพราะว่าแม่นกนะรับปลาสดมาเองนะครับผมนะฮะไปซื้อมาจากที่เขาหาเลยสดๆนะฮะเสร็จแล้วก็มาตากแดดตากแห้งเองนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะต่อไปเราจะไม่ได้ มีรสชาติเค็มเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณนะฮะสำหรับนะท่านที่คือว่าอะไรติชมมานะฮะเรายินดีรับฟังนะครับแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขเนาะนะครับผม ยังสั่งมาได้เรื่อยๆนะครับผมนะฮะ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า สี่ ห้า นะฮะที่พูดช้าเพราะอะไรรู้ไหมมีบางท่านบอกว่าพี่เสือพูดเร็วนะฮะจดไลน์ไม่ทันนะฮะ ก็เลยต้องพูดช้าๆนะครับผม เมื่อวานเนี่ยทำงานแข่งกับพายุนะฮะวันนี้ไม่มีคิ้วก็เลยเขาเขาหรือว่าท่าทีของพายุแต่อย่างใดนะครับผม
ของพี่อนุวัฒน์อ่ะ
ครับ
ไอ เอาเก็บไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
เอาของไปกับผ้าเหรียญอยู่นี่เด้อ
เริ่ม อ้าวทุกคนพูดถึงโกโก้ตะกี้เห็นไหมนี่นะฮะ
มาแล้วนะคะสองชุดนะคะโกโก้
โกโก้มาแล้วนะฮะ ที่จะส่งรวมไปกับอ่า ผ้าแล้วก็ปลาช่อนทอดนะฮะให้กับคุณหมวยที่อเมริกานะครับผม
อันนี้ต้องเอาออกเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ใส่กล่องเดียวนะคะ
อ่ะนะฮะเราแพ็คของของเราต่อก่อนนะฮะ
เพราะว่าต้องส่งไปพร้อมกันนะคะ
คุณสุภกรนะฮะเชื้อช่างนะครับผมนะฮะสั่งมานะเป็นอะไรเนาะเขียนไว้หรือยังครับ นะฮะปลาหลดสองปลาช่อนหนึ่งนะฮะอ่ะปลาหลดสองปลาช่อนหนึ่งนะครับ
มีการโหลดอยู่นี่
อ๋อแล้วก็อีกเจ้าหนึ่ง ปลาหลดสองแล้วก็ปลาช่อนหนึ่งนะครับผม
เอาห่อใหญ่หรือห่อเล็ก
ห่อใหญ่ห่อใหญ่ อืม ปลาช่อนน่ารับประทานมากเลยทุกคนดูนะ
ตัวใหญ่นะคะ
ตัวใหญ่ๆได้ประมาณสี่ตัวนะฮะ
มาดูทางนี้ด้วย มีตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่มาก น่าทาน
สวัสดีครับ เอฟ ซี มาจากไหนเนาะเยอะแยะเลย
มาใส่มาคุณแม่
โอ้เอฟ
มาใส่หลายแท้
ซีมาสามคันรวดเลยนะทุกคนนะ
ดูซิมาพร้อมกันเลย
เกือบเกือบมามีฮอดมาฮอดพันถามอยู่ใส่เหรอเดี๋ยวนี้
เป็นยังล่ะพ่อ เกือบเลยวะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านจ้า
โอ้ยมาหอดก็เห็นแล้วหูจักแล้วจ้า
คิดว่ามันกลายมาแล้วสนดอก
ว้า
อืมเอฟซี
กำลังฮอด
น่ารักมาก
ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญไหว้ตามสบายเลยนะคะ ขอพรได้นะคะ
ไหนป้าแตนลุงพลเขาหา
ป้าแตนลุงพลพออยู่
ไปไหนฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ขอพรเขาจะขอสองตัวสามตัวพุ่นแล้ว
เราแพ็คของเราต่อนะใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับผม
ไปขอเลยจ้าเสียจากโตพ่อก็ขอเลย เอฟ ซี มาสองคันรถนะคะนี่ ขอตามสบายเลยค่ะ
ยายยายสมอนลืมเปิด
ไม่ได้ลืมลูกเปิดอยู่ อ้าวพี่แต่งชุดเมื่อกี้รำแล้วเหรอ
เอฟ ซี มานะเห็นแล้วก็ดีใจนะเวลามี เอฟ ซี มาเยอะๆแบบนี้นะทุกคนนะ ท่านมาเราดีใจท่านจากไปเราคิดถึง อ่ะนะออเดอร์ถัดไปนะครับผมนะของคุณ อะไรครับผมคุณชุติมานะฮะคุณชุติมาก็สั่งมาสองรอบแล้วเหมือนกันนะครับผมปลาหลดสี่นะฮะ นะครับ บอกว่าขอตัวเล็กๆพี่เสือนะฮะสั่งมาสองรอบแล้วนะฮะ
เยอะเหมือนกันนะคะเอฟ ซี วันนี้ก็เยอะอยู่นะ
คุณชุติมาชอบกินตัวเล็กๆนะครับพี่เสือก็คัดให้แล้วตัวเล็กๆสี่ถุงนะครับผม
แต่ชอบกินตัวเล็กใช่ไหมไม่เยอะ
ตัวเล็กๆคัดให้แล้วนะ นะฮะ ปลาหลดสี่จัดไป ห่อ สี่ห่อ
อันนี้ปลาหลดสี่ห่อนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ขอตัวเล็กก็จัดตัวเล็กนะฮะ
วันนี้ออเดอร์เสร็จเร็วนะคะวันนี้นะคะ
โอเคนี่นะทุกคน
เอฟซี ก็มาเยอะเลยนะคะ
นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ
ชาวบ้านมาเต็มเลยนะ
ดูโฆษณากดไลค์นะฮะ ดูย้อนหลังคลิปอื่นให้ด้วยนะสัก สามสี่คลิปไม่สามสี่นาทีก็ได้นะคลิปหนึ่งนะฮะ สำคัญคือนะครับ
ขายดี
ช่วยกันกด
เรื่อยๆ
นะดูให้กับทุกๆช่องนะฮะที่อยู่ที่นี่นะครับผมให้กำลังใจพวกเราทุกช่องนะครับ
โอ้โหพี่เสือ แพ็คจนแบบว่า
เหงื่อไหลใครย้อย
โอเค
เหงื่อไหลใครย้อยเลยอ่ะ
เรียบร้อยได้เวลาออกเดินทางไปส่งแล้วนะฮะทุกคนขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะฮะเสือพาไปสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว
นี่พี่แอน
มามามา
เอายายสมรคนไปส่งใส่รถดิ
อ้าว
สมอนขน
ค่ะยายเป็นคนแผนกคนนะคะ
แผนกขน ยายสมรแผนกขนนะฮะขนไปใส่รถไปใส่รถ
วันนี้ไม่ค่อยเยอะเมื่อวานเยอะวันก่อนก็เยอะวันก่อนก็สิบกว่า
โอ้ขายดีทุกวันเลย
ใช่ค่ะวันก่อนสิบกว่า
อืม
วันนี้ส่งไปให้แม่ด้วยก็เลยแบ่งคน
ไปขนไปป้า เออ
อันไหนเราขาดเราส่งไปทางโน้นให้เขาส่งต่อ
พี่สมรพี่เสือเอาโค้กไหม
ฮะ
เอาโค้กไหม
เออ
ก็ได้
เอ
มีเลี้ยงเหรอ
มีเลี้ยง
อ๋อเพราะว่าโหยมากตอนนี้
โอเคได้ค่ะ
เอสอาร์ทำให้พี่เขาหน่อย
โอ้
เอสอาร์
เอาเอาให้เอาให้ไปเสือก่อนไป